สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวเล่าข่าวหงส์แดงนะครับวันนี้วันพุธที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ำคืนนี้ที่แอนฟิลด์มีศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาเป็น matchday ที่สองนะครับย้อนไปนิดนึงนะฮะเมื่อวานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซัดกันมันมากครับเก้าคู่กดไปสามสิบสองประตูทีมใหญ่มามาแทบจะหมดเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อินเตอร์มิลานนะบาร์เซโลนาอ่าแล้วก็รวมไปถึงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาร์เซนอลก็ชนะหมดทีมใหญ่เริ่มจะเน้นละเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลวันนี้นะครับต้องต้องสามแต้มสถานเดียวนะครับถ้าอยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายแบบสบายๆเกมแรกลิเวอร์พูลเองก็บุกไปชนะทีมจากอิตาลีเหมือนกันนะครับบุกไปชนะเอซีมิลานที่ซานซิโร่ สามหนึ่ง ส่วนโบโลญญาเนี่ยทำได้แค่เสมอกับชัคตาร์โดเนตศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับถ้ามองในเรื่องของชื่อชั้นก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดีกว่านะครับโอเคปีที่แล้วโบโลญญาเนี่ยโอ้โหฟอร์มทีมดีมากครับดิโอโก้มอต้าทำทีมเกาะกลุ่มบนลุยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แต่ปีนี้ดิโอโก้มอต้าก็ไม่ได้คุมทีมแล้วนะครับไปคุมยูเว่แล้วก็เสียกองหลังตัวสำคัญอย่างคาราฟิโอลี่นะครับแต่ตัวหลักตัวอื่นก็อยู่ฟอร์มการเล่นไม่ดีครับช่วงต้นซีซั่นเนี่ยผมเข้าไปเช็คตารางคะแนนของโบโลญญาในศึกเกาโชเซราอิตาลีอยู่อยู่โซนกลางตารางเลยนะครับ หกเกมที่ผ่านมาเก็บไปได้เจ็ดแต้มรั้งอันดับที่สิบสามส่วนลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงในศึกศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช็คความพร้อมตัวนักเตะครับลิเวอร์พูลนะฮะช่วงวันสองวันเนี่ยก็ดิโอโก้โชต้าเฟเดริโกเคียซ่าไม่ได้ซ้อมกับทีมก็เชื่อว่าเกมนี้อาจจะได้พักทั้งคู่หรือถ้าจะมีชื่อก็อาจจะมีแค่ดิโอโก้โชต้านะครับอ่ะทางด้านเฟเดริโกเคียซ่าก็ไม่น่าพร้อมในเกมนี้ส่วนเอโดโรเบอร์สันเจ็บในเกมลีกนะครับวันนี้ถ้าไม่ฟิตก็อาจจะได้พักส่วนแบ็กซ้ายอย่างกอสตาสซิมิการ์ก็จะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงนะครับอย่างเกมที่ไปเยือนเอซีมิลานกอสตาสซิมิการ์ก็ได้ลงเล่นนะครับส่วนตัวอื่นพร้อมที่จะลงเล่นหมดนะครับคู่นี้เจอกันสองครั้งเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดแต่ว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องนะลิเวอร์พูลก็ชนะโบโลญญาได้ทั้งสองเกมเลย หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ นะครับอาเช็คในเรื่องของนักเตะไปดูหงแดงลิเวอร์พูลก่อนนะครับ ประตูก็ชื่อว่าเป็นอาริสันเบเกอร์แบ็คขวาเทนต์อลิสเตอร์อาร์โนแบ็คซ้ายคอสตาร์ซิมิคัสส่วนคู่เซนเตอร์แบ็คผมก็ยังชื่อว่าเป็นชุดตัวหลักนะครับเฟอร์จิลฟันไดกับโคนาเต้เดี๋ยวดูว่าโคนาเต้ในรายการนี้เนี่ยจะทำประตูได้อีกหรือเปล่านะครับตรงกลางกราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์เกมลุกโมซาร่านะโซบอสไลแล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยผมเดาใจทางด้านอาร์เนอร์สล็อตว่าจะเป็นโคดี้กักโปนะฮะกักโปเกมที่เจอกับมิลานก็ฟอร์มดีก็อาจจะพักทางด้านลุยเดอาร์ตไว้เป็นตัวสำรองไว้ไปลุยในเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์หน้าเป้า ดาวินเขาน่าสนใจนะครับถ้าโจต้าไม่ฟิตเนี่ยผมก็เชื่อว่าก็ได้พักเลยหรืออย่างน้อยๆก็อาจจะเป็นตัวสำรองดาวินก็น่าจะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงส่วนโบโลญญานะฮะเกมรุกมีทางด้านเอนดอยคาโซนะฮะทางด้านออโซรินีตรงกลางมีทางด้านเออร์บาสกี้นะฮะเลโมฟอยเลอร์แล้วก็ทางด้านแอร์บิเชอร์ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะถ้าเอาเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ต้องเน้นสามแต้มละอย่างที่บอกไปเมื่อวานทีมใหญ่ชนะหมดเลยพอเข้าสู่นัดที่สองเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับถ้าอยากจะเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายแบบสบายๆนะครับติดหนึ่งในแปดแล้วเข้าไปเลยเนี่ยวันนี้ลิเวอร์พูลต้องเน้นสุดๆเกมในบ้านสี่เกมเกมเหย้าสี่เกมเนี่ยต้องพยายามเก็บให้ได้แล้ววันนี้เจอทีมอย่างโบโลญญาโบโลญญาปีนี้ผลงานไม่ดีลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงของอ่าในศึกพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับถ้าไม่นับว่าจะต้องซื้อตั๋วแพงๆหน้าสนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลน่าจะผ่านโบโลญญาได้ครับจบคมๆใช้โอกาสไม่เปลืองอ่าแฟนบอลที่แอนฟิลด์ European Night ผมจะผมจะชอบแล้วก็มันจะมีความพิเศษเสมอแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้ถ้าเก็บสามแต้มจะขึ้นไปเป็นหกแต้มเต็มก็จะเกาะในกลุ่มบนอยู่นะครับอ่ะวันนี้ไม่พลาดครับผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะชนะทางด้านโบโลญญาได้อย่างที่บอกครับถ้าจบคมๆใช้โอกาสไม่เปลืองเล่นกันแบบคึกคักนะโบโลญญาก็อาจจะโดนเละก็ได้นะครับผมก็เชื่อว่าสองลูกสามลูกก็อาจจะมีนะครับอ่ะไปนี้ผม เชื่อมั่นเกมที่แอนฟิลด์ครับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันว่าวันนี้หงแดงลิเวอร์พูลเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก matchday ที่สองที่แอนฟิลด์เจอกับโบโลญญาจะชนะจะเสมอหรือจะแพ้ใครจะใส่สกอร์ลงมาก็ได้นะครับฝากด้วยอ่าคลิปนี้ประมาณนี้ครับเอกมะขาวเล่าข่าวหงแดงครับคืนนี้เจอกันตีสองตรงที่แอนฟิลด์ครับ